โอ้โห คนเสื้อแดงมากันเพียบเลย เข้ามาทำอะไรกันเนี่ย มาเลือกอะไรเหรอ มาลงคะแนนเลือกเลือกตั้งใหม่หรือยังไง ถ้าอยากรู้สำนักข่าวเก้าล้านวิวมีคำตอบครับ เพราะว่าได้รับเชิญไปร่วมรายงานข่าว แล้วก็มาในฐานะศิษย์เก่า มาเลือกตั้งนายกสมาคมก่อตั้งโรงเรียนบ้านสันกำแพง โรงเรียนที่อดีตนายกทักษิณชินวัตรเคยเรียนที่นี่เป็นรุ่น ศูนย์หนึ่ง ครับ คุณทักษิณจบป สาม ที่นี่แล้วไปเรียนต่อที่มงฟอร์ต บรรยากาศพวกศิษย์เก่าทุกรุ่นก็มาลงคะแนนเพื่อเลือกนายกก่อตั้งสมาคม โดยมีผู้ลงรับเลือกตั้งสองราย ได้แก่เบอร์หนึ่ง ดอกเตอร์กรณัฐ เป็นศิษย์เก่ารุ่น สิบห้า ส่วนเบอร์ที่สองเป็นพี่อนันต์นะครับ ก็เป็นศิษย์เก่ารุ่น
เก่า
รู้สึกจะรุ่น
และก็เป็น
สิบ
ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นะครับในการ
สิบเอ็ด ประมาณนี้ครับ ผมก็จำไม่ได้ละ ก็มีเพื่อนๆมาร่วมให้กำลังใจเบอร์หนึ่งกันเยอะ แต่ทราบว่ามีเบื้องหลังครับ เพราะว่าเบอร์หนึ่งเนี่ยยังไม่อยากเป็นนายก ก็ขอให้เบอร์สองนะเป็นนายก แต่ต้องขอให้มีการเลือกตั้งมีการลงคะแนนให้ถูกต้องตามระเบียบการของทางราชการ แล้วก็สังคมก็จะได้รับรู้ว่ามีการเลือกตั้งจริงๆนะ ไม่ได้ยกตำแหน่งให้กันเหมือนกับรัฐบาลบางชุดนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ
บัตรดีหมายเลขหนึ่ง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 บัตรดีหมายเลขสองบัตรดีหมายเลขสองบัตรดีหมายเลขสองบัตรดีหมายเลขหนึ่งบัตรดีหมายเลขสองบัตรดีหมายเลขสอง บัตรดีหมายเลขสอง บัตรดีหมายเลขสอง บัตรดีหมายเลขหนึ่ง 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 บัตรดีหมายเลขสอง บัตรดีหมายเลขสอง บัตรดีหมายเลขหนึ่ง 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 บัตรดีหมายเลขสอง บัตรดีหมายเลขหนึ่ง ดีหมายเลขหนึ่ง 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 ดีหมายเลขสอง ดีหมายเลขสอง ดีหมายเลขหนึ่ง ดีหมายเลขสอง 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 ดีหมายเลขหนึ่ง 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 ดีหมายเลขสอง ดีหมายเลขหนึ่ง ดีหมายเลขสอง ดีหมายเลขสอง ดีหมายเลขหนึ่ง ดีหมายเลขสอง
คะแนนไหลกัน
ดีหมายเลขหนึ่ง ดีหมายเลขหนึ่ง ดีหมายเลขสอง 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 ดีหมายเลขหนึ่ง ดีหมายเลขสอง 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 ดีหมายเลขหนึ่ง
นี่นี่มันมาไล่กัน
ดีหมายเลขสอง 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 ดีหมายเลขหนึ่ง
เออตลกดีนะ ไล่กันเป็นที่
ดีหมายเลขสอง ดีหมายเลขหนึ่ง ดีหมายเลขสอง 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 ดีหมายเลขหนึ่ง ดีหมายเลขสอง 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 ดีหมายเลขหนึ่งหมายเลข สองหมดหมายเลขสอง ดีหมายเลขสอง ดีหมายเลขสอง ดีหมายเลขหนึ่ง ดีหมายเลขสอง ดีหมายเลขหนึ่ง ดีหมายเลขสอง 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 ดีหมายเลขหนึ่ง ดีหมายเลขสอง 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 ดีหมายเลขหนึ่ง ดีหมายเลขสอง ดีหมายเลขสอง ดีหมายเลขหนึ่ง ดีหมายเลขสอง ดีหมายเลขหนึ่ง ใบสุดท้ายละ หมายเลขดีหมายเลขสอง
สำหรับผลการนับคะแนนเป็นอย่างไรนั้น ลองฟังเสียงสดๆจากผู้ประกาศดังนี้ครับ
สารยังมาเถอะ ตอนนี้เขาจะประกาศผลเลือกตั้งนะครับ เป็นทางการเนาะครับ ครับ มีสมาชิก ศิษย์เก่าบ้านสันกำแพงมาลงทะเบียน เก้าสิบ คน มาลงให้เบอร์หนึ่ง สามสิบห้า คะแนน เบอร์สอง ห้าสิบห้า คะแนน ครับ ปรากฏว่าเบอร์สองมาแรงกว่า เนาะ ได้เป็นนายก สมาคมศิษย์เก่าบ้านสันกำแพงครับ ท่านอนันต์สุขันธโรจน์นะครับ
เบอร์หนึ่งนะเจ้าเบอร์หนึ่งพันตรีดรกรณัฐรัตนยันยงนะเจ้าได้สามสิบห้าคะแนนนะเจ้า แล้วก็ อันคุณอนันต์สุขันธโรจน์เบอร์สองนะเจ้าได้ห้าสิบห้าคะแนนนะเจ้าอ่าบัตรดีหมดเลยนะเจ้าบัตรเสียบะหมี่นะเจ้างดออกเสียงไม่มีนะเจ้าแต่โอกาสนี้ ขอเชิญ นายกสมาคมคนแรก ของโรงเรียนบ้านสันกำแพงจะมากล่าวความรู้สึกกันหน่อยหนึ่งนะเจ้า แล้วก็ก่อนจะกล่าวขอเรียนเชิญท่านนายกก่อตั้งได้มอบ ช่อดอกไม้ ยิ้มนะจ๊ะประธานกกตยังเบรกหน้าเข่งจะว่า ต้องต้องขอขอบคุณ กรรมการกลางตัวนะเจ้าที่ได้ มาช่วยนะเจ้าสมาคมเฮานะเจ้าเป็นสักขีพยานนะเจ้ากรรมการกลางเฮานะเจ้า เขากับห้องไอแดงไอแดงนี่นะเจ้าขอเสียงปรบมือนะเจ้า
ขอแสดงความยินดีกับท่านนายกอนันต์นะครับที่จะมารับ หน้าที่เป็นนายกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านสันกำแพง ต่อจาก ผมซึ่งเป็นนายก ผู้ก่อตั้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ อย่างไรก็ผมเชื่อว่าท่านมีศักยภาพและความสามารถที่จะทำนำพาให้กับสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านสันกำแพงเราได้เจริญ รุดหน้านะครับแล้วก็ คงได้ร่วมงานกันนะครับ ผมอยากเห็นเหมือนกับหมู่ พี่ๆที่เปิ้ล ส่งเสริมสนับสนุนให้ผมก่อตั้งสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านสันกำแพงอยากเห็นสมาคมเฮาเกิดอยากเห็นโรงเรียนบ้านสันกำแพง ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากสมาคมศิษย์เก่าเรานะครับ ผมดีใจนะครับ ครั้งแรกที่สุดเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมพูดกับผู้น้องไว้ว่า ก็ จะบายเมื่ออาจารย์อนันต์นะครับตอนแรกที่สุด ครับ แต่ก็เนื่องจากว่าหลายๆคนหลายๆท่านก็ได้บอกว่าก็ลงลงสมัครตัวนะครับหมู่เพื่อนฝูงก็บอกว่าลงสมัครตัวนะครับแล้วก็คุณน้องก็บอกก็ดีเหมือนกันมันก็เป็นสีสันนะครับเป็นสีสันนะครับในนี้ก็แสดงความยินดีกับท่านนายกคนใหม่แล้วก็ยินดีที่จะได้ร่วมงานกันต่อไปครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ให้คะแนนเสียงผมนะครับแล้วก็ ให้คะแนนเสียงกับท่านนายกอนันต์ ให้ความไว้วางใจท่านนายกอนันต์แล้วก็ความไว้วางใจผมขอบคุณครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้คะแนนเนาะแต่ว่าในเรื่องของนะครับในเรื่องของคณะกรรมการนะครับผมจะบอกให้เลยว่าตอนนี้นะครับเรา มีการลงเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนะครับมันจบไปแล้วณเวลานี้ต่อจากวินาทีนี้ไปนะครับทุกท่านนะครับเราจะเป็นกลุ่มที่เดินทางร่วมไปด้วยกันนะครับ นะครับผมขอชี้แจงตรงนี้ว่าตอนนี้เราไม่ได้แบ่งพรรคแบ่งพวกอย่างสักอย่างนะครับแต่เมื่อกี้ที่ผ่านมาเนี่ยคือการใช้สิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ในมุมมองของผมนะครับถือว่าณเวลานี้ที่ต่อไปเนี่ยเราจะเดินทางร่วมกันไปเนี่ยถือว่าทุกคนนะครับมีส่วนร่วมแล้วผมจะลองดูว่าการดำเนินการของคณะกรรมการเนี่ยจะมีท่านไหนที่ได้ร่วมกับผมพ่อ ทั้งหมดนี้นะครับบ่มีฟักบ่มีฝ่ายนะครับเราคือกลุ่มเดียวนะครับที่เป็นบสกนะครับผมก็ จะพยายามทำให้เต็มที่นะครับใครมีอย่างนำเสนอมาแล้วเราจะมีการสร้างกลุ่มแล้วก็การแบ่งในหน้าที่นะครับผมจะทำในเรื่องของ เป็นไฟล์เป็นไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับก็ ก็ ถ้ามีอย่างเดียวผมจะประสานไปถึงทุกท่านนะครับเพราะว่าทางคณะกรรมการตะกี้เปิ้ลมีเบอร์โทรไว้เรียบร้อยนะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะดำรงในการที่ว่า ระดมในเรื่องของนะครับกลุ่มสมาชิกก่อนนะครับว่าบสกเฮาเนี่ยตั้งแต่ที่แว่โรงเรียนไปหมดเนี่ยจนถึงต่างประเทศนะครับทุกคนจะมีส่วนร่วมในการตึงหมดนะครับขอบคุณครับ
จะเนี่ยจะได้นี่นะเจ้า ถ้าตามระเบียบนะเจ้าเนาะเพราะว่าสมาคมนี้เปิ้นยึดตามระเบียบข้อบังคับของสมาคมสมาคมไผ่สมาคมมันนะเจ้าทีนี้สมาคมเฮานะเฮาเฮาได้ยื่นข้อบังคับไปแล้วแล้วเปิ้นก็อนุมัติข้อบังคับเพราะฉะนั้นนะเฮาต้องทำตามข้อบังคับนะเจ้าตามข้อบังคับนะเจ้าเปิ้นบอกว่า นายกสมาคมมาจากการเลือกของที่ประชุมเลือกนายกคนเดียวนะเจ้าได้นายกแล้วฮื้อนายกนะไปฟอร์มทีมงานไปฟอร์มทีมงานมาปุ๊บช่วงนี้นะเจ้าคณะกรรมการก่อตั้งยังรักษาการอยู่นะเจ้าอ่ายังรักษาการอยู่ยังแบบมีนายกเตื้อไปเดี๋ยวนี้นะเจ้าวันผู้วันฮือก็แบบมีเตื้อนะเจ้า จนกว่านะเจ้ารักษาการไปจนกว่านายกคนใหม่เนี่ยเปิ้นจะฟอร์มทีมงานขึ้นมา พอเปิ้นฟอร์มทีมงานขึ้นมาปุ๊บเปิ้นประกาศแต่งตั้ง นะเจ้าประกาศแต่งตั้งคณะกรรมการ ของสมาคมโดยลงชื่อเปิ้นเป็นนายกสมาคมณวันนั้นนะเจ้ากรรมการชุดก่อตั้งถึงจะหมดอายุ ตอนนี้ยังรักษาการอยู่ตอนนี้เราก็ยังมีการนายกแต่เราบ่มีคณะกรรมการเตื้อนะเจ้าเราต้องรอให้เปิ้นฟอร์มทีมงานแล้วเมื่อใดมันจะแล้วอีเนาะบางคนถามนะเจ้า ให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งเดือนเจ้าภายในหนึ่งเดือนเนี่ยนายกจะต้องฟอร์มทีมงานให้เรียบร้อย เจ้าพอประกาศออกมาให้เรียบร้อยจะเป็นติดกาสองติดกาอย่างต่างๆเนี่ยถึงถึงจะมีเป็นตัวของนายกสมาคมอีนะเจ้า เพราะฉะนั้น ตะกี้นายกเปิ้น เปิ้นเปิ้นก็เกริ่นมาแล้วนะว่ากระเดียวเปิ้นจะสรรหาคณะกรรมการต่างๆแล้วตะกี้ท่านกรณัฐอันนี้คุณน้องก็ยืนยันนะว่าเปิ้น เปิ้นโทรมาหาคุณน้องแต่ว่าเธอเป็นเพื่อนกันรุ่นเดียวกันนะจ๊ะฉันไอ้นันลง ฉันนับถือเปิ้นฉันเชื่อมือเปิ้น ฉันจะสละอีน่ะเปิ้นอู้กับคุณน้องครั้งแรกนะจ๊ะฉันจะสละ อืม แล้วก็ พอดีไปไปมามามันก็มีอันนั้นอันนี้ว่าเออมันน่าจะมีการแข่งขันกันกะเลือกตั้งนายกตึงเตื้ออ่ะอยู่ๆอีใดใดนะกะอ่าเปิ้นเปิ้นเปิ้นก็เลยมาอู้คุณน้องครับคุณน้องก็เลยว่าก็ดีแล้วเฮ้อมันมีการแข่งขันกันเนี่ยเนาะเออมันก็จะนี้เวลาฉัน ส่งรายงานไปมันก็เออมีการแข่งขันกันนี่นะจ๊ะมันก็มีการแข่งขันกันก็เป็นเป็นเป็นพี่เป็นน้องนะจ๊ะ แล้วก็นำเรียนว่า สมาคมเฮาจะมีสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสันกำแพงเป็นพี่เลี้ยงนะเจ้า สมาคมศิษย์เก่าสันกำแพงตอนนั้นก็นายกอนันต์เป็นเป็นนายกสมาคมแล้วครบวาระประเดี๋ยวนี้มีนายกคนใหม่นะเจ้าคุณเกรียงศักดิ์กันทธานะเจ้าเปิ้นเป็นสมาคมแล้วก็ เฮาได้อู้กันก่อนละตั้งแต่บ่ได้เลือกนายกแล้วว่าอันนายกประเดี๋ยวนี้นะบ้านสันกำแพงเนี่ยก็ก็เฮาก็จะมีสมาคมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอู้กันว่าต่อไปนะเจ้าสมาคมสันกำแพงกับบ้านสันกำแพงจะเป็นสมาคมพี่สมาคมน้องทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันละเราจะทำกิจกรรมด้วยกันถ้าเปิ้นมีกิจกรรมอะไรอย่างเปิ้นก็จะเอิ้นมาเฮาเปิ้นจะเป็นพี่เลี้ยงเฮาเพราะถือว่าเป็นลูกหม้อเดียวกันนะเจ้าละอ่อนประถมเฮาจบไปส่วนมากเฮาส่งมัธยมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปเฮาก็จะไปได้ทำงานโดดเดี่ยวเฮาจะทำงานร่วมกับสันกำแพงเปิ้นก็เปิ้นก็จะมาทำร่วมกับเฮานะเจ้าเจ้าวันนี้ โอกาสนี้ ก็ขอขอบคุณนะเจ้าศิษย์เก่าทุกท่านนักๆนะเจ้าที่เสียสละมานะเจ้าเพื่อโรงเรียนของเฮาเนาะปีหน้าเฮาป้ากันนำกำนะเจ้ากาละครั้งหนึ่งในความทรงจำนะม่วนปุถะกลุ่มไหนจะนัดกันแต่งชุดนักเรียนมาก็ได้นะปีหน้านะ <laughs> เจ้าขอขอบคุณนักๆเจ้าค่ะเดินทางโดยสวัสดิภาพนะเจ้า
ลืมบอกไปครับว่าการเลือกตั้ง จัดขึ้นเมื่อกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ที่หอประชุมโรงเรียนบ้านสันกำแพงอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นี่เองครับ และเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปช่วยกดติดตามกดแชร์กดถูกใจแล้วใส่กระดิ่งให้ด้วยขอบคุณครับ บริษัทชวิสาโซนผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทยที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาสร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็วทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม วนัสนันเชียงใหม่จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ ศูนย์ แปด สอง เก้า หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพบริหารงานโดย ป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า สามสิบ โครงการให้ โรงแรมเชียงใหม่ ไนท์บาซ่าบลูติก ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ที่พักสะอาดปลอดภัยไปมาสะดวก ที่สำคัญราคาไม่แพง ข้าวขาวหอมมะลิตำบลหนองแหย่ง หุงขึ้นหม้อหอมขาวและนุ่มติดต่อท่านกำนันสุนทรชัยศรีอ้าย บีโก้ผงและน้ำยากำจัดปลวกปลอดภัยกับผู้ใช้อันตรายสำหรับปลวกเพราะผลิตจากพืชพันธุ์และแร่ธาตุธรรมชาติ